สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสถานะของคุณในใจเขาตอนนี้ ตอนนี้นะ เน้นว่าตอนนี้ ณ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะคะ ขอดูสถานะของคุณในใจเขาตอนนี้หน่อย โอ้โห โอ้โห สถานะของคุณในใจของเขาตอนนี้นะ ไพ่ถ้วยออกมาเต็มเลย คือเขาค่อนข้างชัดเจนแล้วเนาะว่า ว่าคุณคือคนที่เขารัก อืม คุณคือคนที่เขารัก คือคนที่เขาห่วงใย อยากดูแล ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเขาห่วงคุณจริงๆอะ แต่ว่า อืม ขอแอบดูได้ไหมอะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ย ทำไมถึงมีความรู้สึกว่ามันเป็นการห่วงแบบห่างๆ เหมือนได้แค่คิดถึงอะ เป็นความคิดถึงอะ แล้ว เหมือนเป็นคนเก่าเลย เหมือนคุณกับเขาเคยมีความสัมพันธ์กัน แล้วเลิกลากันไป จบกันไปแล้วอะ ใช่ไหม ไหนดูสิ โอ้โห King of Swords Queen of Swords สิบ สิบไม้ คือ มันเหมือนมีการตัดสินใจ ตัดสินใจไปแล้ว ร่วมกันระหว่างคุณกับเขา มันถึงจุดที่แบบ จุดที่ต้องจบ จุดที่ต้องเคลียร์ จุดที่แบบมัน มันไปต่อไม่ได้แล้ว มันถึงเวลาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้ว เหมือนมีการพูดคุย เหมือนมีการปรึกษาหารือกัน ทั้งคุณและเขา แล้วมีความเห็นตรงกันว่า โอเค โอเค จบก็จบ โอเค พอแค่นี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่พอหลังจากจบกันน่ะ เขากลับมีความรู้สึกว่า เขาคิดถึงคุณ เนี่ย มองอะไรก็เห็นหน้าคุณ เงาของคุณนะมันยัง มันยังตามเขาไปทุกที่ แล้วเขาก็ห่วงใยคุณด้วย ห่วงว่าคุณเป็นยังไง มีความสุขดีไหม สบายดีไหม เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเปล่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่า คิดถึงช่วงเวลาดีๆระหว่างคุณกับเขาด้วย คิดถึงความสุขที่เคยมีร่วมกัน คิดถึงวันเวลาดีๆที่เคยมีด้วยกัน และอยากกลับมาหาคุณ อ่ะ สถานะของคุณในใจเขาตอนนี้ อาจจะเป็นคนรักเก่าก็จริง แต่เป็นคนรักเก่าที่เขายังคงรักอยู่ ยังคงมีความรู้สึกกับคุณอยู่ ไหนดูสิไพ่เหรียญออกมา เนี่ย เดวิล ตัดไม่ขาด ตัดไม่ขาด ถ้า ถ้ายิ่งคุณสองคนเคยแต่งงาน หรือเคยมีครอบครัว เคยสร้างครอบครัวกันมาแล้วอะค่ะ เคยเป็นสามีภรรยา เคยอยู่กินกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ยังมองเห็นว่าคุณเป็นคนในครอบครัวของเขาอยู่นะ ต่อให้คุณสองคนอาจจะหย่าร้างกันไปแล้ว เลิกรากันไปแล้ว จบกันไปแล้ว แต่เขาก็แบบไม่ได้มองคุณเป็นคนอื่นเลย เขายังคอยสนใจเรื่องราวในชีวิตของคุณนะคะ แอบส่องแอบมองของคุณผ่านโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย เขาตัดคุณไม่ขาดจริงๆ เขา เขายังคงคิดถึงคุณและเขายังมีความมั่นคงกับคุณ ไม่ไปไหน อืม ไม่ ถ้าอย่างนั้นเราเลิกกันทำไม เออ คุณสองคนเลิกกันทำไมอ่ะ ขอแอบดูได้ไหม มีปัญหาอะไร <laughs> มีปัญหาอะไรเอ่ย อืม ปัญหาเหรอ เออ ปัญหาอาจจะเกิดจากครอบครัวไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีส่วนน้อยนะ มีส่วนน้อยที่ ที่ มีเปอร์เซ็นต์นิดๆอะค่ะ ที่จะเป็นแบบว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้ว เป็นครอบครัวเก่าอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นสามีหรือภรรยาเก่าของเขาอะไรอย่างเงี้ย คือเคย เคยแต่งงานมาแล้ว หรือคุณอาจจะเคยแต่งงานมาแล้ว เคยมีสามีหรือภรรยาอะไรอย่างเงี้ย แล้วนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุหรือเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณสองคนมีปัญหากันไปต่อกันไม่ได้ อันนี้เป็นแค่เปอร์เซ็นต์ส่วนน้อย อืม คือเขาอาจจะเลิกกับกับ สามีหรือภรรยาเก่าเขาไปแล้ว หรือคุณอาจจะเลิกกับสามีภรรยาเก่าเขาไปแล้วเอ่อของคุณไปแล้ว แล้วมาคบกันน่ะ แต่ว่าในระหว่างที่คบกันน่ะ มันดันมี คนเก่าๆอ่ะเข้ามายุ่ง มายุ่งในลักษณะไหนก็ก็แล้วแต่ แต่ว่ามันมันก็มีส่วนที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมัน มันไปต่อไม่ได้เหมือนกัน มันต้องแบบ เลิกลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็ ส่วนใหญ่อะ ส่วนใหญ่ภาพรวมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวเขา ครอบครัวเขาในที่นี้หมายถึงเอ่ออาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขา หรือครอบครัวของคุณ พ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง อืม เข้ามายุ่งกับความสัมพันธ์ของคุณสองคนอะไรแบบนี้ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของอารมณ์ ช่วงที่ตัดสินใจเลิกกัน ช่วงที่ตัดสินใจแยกทางกัน หรือมีปัญหากันเนี่ย มันเป็นช่วงที่ อารมณ์อารมณ์ไม่ดีอ่ะ มันเป็นจังหวะพอดี เออ แล้วก็มีเรื่องของ ของ งานของเงินอะไรอย่างนี้ด้วย ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาอ่ะ ที่ ที่อาจจะมีเป้าหมาย มีใครบางคนนะคะที่ที่เหมือนกับแบบมีเป้าหมายแล้วก็อยากจะโฟกัสเรื่องของ สิ่งสิ่งนั้น อยากจะโฟกัสที่เป้าหมายตรงนั้นให้มากๆ แล้วก็ไม่ได้มีเวลามาใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ มันก็เลย มันก็เลย เกิดปัญหา อืม ทีนี้ในเมื่อเขายังรักคุณอยู่ คุณอยู่ในสถานะคนรักที่คนรักเก่าที่เขา ไม่สามารถลืมได้ ไม่สามารถลืมลง ตัดใจจากคุณไม่ได้ ยังรักยังคิดถึงคุณอยู่เนี่ย อ่ะงั้นขอดูหน่อยว่า แนวโน้ม อืม จะมีโอกาสได้กลับมารักกันไหมอ่ะ มีโอกาสได้กลับมาคบกันไหมเอ่ย อืม โอกาสมีอยู่นะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ เหมือนจะเป็นแบบ the last choice เป็นเป็นเหมือนแบบ นาทีสุดท้ายแล้ว หนทางสุดท้ายแล้ว ตัวเลือกสุดท้ายแล้ว คือ คือถ้าไม่ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันจะต้องสูญเสียกันไปจริงๆ อะไรแบบเนี้ย จนถึงจุดนั้นอ่ะ มันถึงจะมีการ take action มันถึงจะมีการ ต่อสู้ เพื่อแย่งชิงกลับมาอีกครั้ง แต่กว่าจะคิดได้กว่าจะถึงจุดนั้นน่ะ ใช้เวลานาน นานเลยนะคะ ขอดูอีกนิดนึงนะ อืม มันใช้เวลานานจริงอะแหละ แต่ว่า มีแนวโน้มอะมีแนวโน้ม ค่อนไปทางที่ว่ามีโอกาสได้เริ่มต้นกันใหม่ เนี่ย คนสองคนมันมันเหมือนยังตัดกันไม่ขาดอะค่ะ แต่ว่าใช้เวลานานเท่านั้นเอง ซึ่งผู้อ่านก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องรอเขา คุณอาจจะไม่รอ คุณอาจจะแบบระหว่างทางระหว่างนี้ คุณอาจจะแบบ มีคนอื่น ลองคบหาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ เชื่อเชื่อเรื่องนึงนะว่า ถ้าคนที่ใช่ คนที่เป็นคู่กันอะไรที่เป็นของเราอ่ะ มันก็เป็นของเราวันยังค่ำคือถ้าเขาเป็นคู่คุณ ต่อให้คุณจะแบบไปมีคนอื่น ไปมีคนใหม่แล้ว วันที่เขากลับมาวันนั้นคุณอาจจะเลิกกับคนใหม่ของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าไปกับคนใหม่ไม่ได้ คือจังหวะเวลามันจะได้พอดี ทุกอย่างมันอยู่ที่ divine timing ด้วย คนสองคนที่เป็นคู่กันทำไมถึงต้องเลิกกันทำไมถึงต้องแยกทางกันทำไมถึงแบบ ไม่รักกันแบบ smooth ทำไมไม่แบบความสัมพันธ์เป็นไปแบบเรียบง่ายสบายใจ ก็ มันอาจจะมีวาสนาแต่ว่า เออเวลา เวลามันอาจจะยังไม่ใช่อะไรแบบเนี้ย มีวาสนาอะได้เจอกันแล้ว ได้รู้จักกันแล้ว ได้รู้แล้วว่า คู่ของเราอ่ะมีตัวตนอยู่นะ แต่อาจจะไม่รู้นะว่าคนเนี้ยเป็นคู่ของเราแน่ๆ แต่ว่า อ่ะอย่างน้อยได้เจอกันแล้ว อืม แต่เวลามันยังไม่ใช่ มันก็ต้องมีเหตุ มีเหตุให้ห่าง มีเหตุให้แยก แล้วต่างคนก็ อาจจะต่างรอกัน ไม่สนใจคนอื่นเลย แล้วกลับมารักกันใหม่ ก็มี หรือบางคน บางคู่ อาจจะเลือกเส้นทางลองเลือกเส้นทางอื่นแล้ว เขาอาจจะไปเรียนรู้กับคนใหม่ คุณอาจจะไปเรียนรู้กับคนใหม่ ลองแล้วแต่มันไม่ work สุดท้าย มันก็จะมีเหตุให้ได้วนกลับมาคุยกัน กลับมารักกันอีกครั้ง อืม มันก็จะเป็นเรื่องของแบบ เวลา เวลาด้วยนะคะ เวลาที่เหมาะสม ผู้อ่านก็พูดได้เท่านี้อ่ะนะ บอกได้เท่านี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง คุณสามารถตัดสินใจเลือกเส้นทางของคุณได้ เลือกคนของคุณได้ อืม สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราก็รู้เองแหละว่า ใครใช่ ใครไม่ใช่ นะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวพลาดหรอก ถ้ามันจะพลาดก็ถือซะว่า ทุกอย่างมันถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่าให้เป็นแบบนี้ อืม <laughs> โอเค จบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ